ซึ้งจนน้ำตาไหลบอสบิ๊กสุดภูมิใจในตัวลูกไก่ทุกๆคนเลยค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เอฟ ซี ของโตเกียวมิวสิคทุกๆคนเลย แน่นอนค่ะอย่าว่าแต่บอสบิ๊กเลยนะคะ คนดู เอฟ ซี ก็สุดภูมิใจ และก็น้ำตาไหลไปพร้อมๆกัน น้ำตาไหลในช่วงการแสดงของน้องๆแล้ว ยังมาน้ำตาไหลพร้อมไปกับบอสบิ๊กด้วยเลย คือแพ้น้ำตาอย่างในซีซั่นนี้มากๆเลยค่ะ แต่ว่ามันเป็นน้ำตาของความภูมิใจ ภาคภูมิใจแล้วก็มีความสุข เห็นไหมคะว่าน้ำตาไม่ได้มีแค่ตอนที่เราเศร้าเสียใจ ไม่ได้เป็นน้ำตาโศกอย่างเดียว แต่มันเป็นน้ำตาของความปลื้ม ความสุข ความภูมิใจ บอสบิ๊กถึงก็แบบ ช็อต feel ไปเลยอ่ะ คือมันเป็นช่วงหลังจากที่ทำการแสดงแล้ว เอ่อ เป็นช่วงที่คณะกรรมการทุกๆคนจะออกมา เอ่อ พูดถึงการแสดง พูดถึงน้องๆ พูดถึง อ่า เรื่องบนเวทีนะคะ แล้วทีนี้พอถึงคิวของบอสบิ๊ก บอสบิ๊กไม่ได้เป็นคณะกรรมการนะคะ เอ่อ คือพอถึงคิวของบอสบิ๊กอ่ะ พวกคุณ แกพยายาม เอ่อคุมอารมณ์ตัวเองมากๆอ่ะทุกคน แกพยายามได้คุมโทนมากๆ พยายามคุมเสียงตัวเองแบบ คิดว่าไม่น่าจะไม่น่าจะพลาด และคิดว่าตัวเองคุมได้อ่ะ แต่พอพูดไปพูดไปแล้ว แล้วพวกคุณเข้าใจไหมว่า พอยิ่งยิ่งพูดแล้วแล้วแกเห็นลูกๆยืนอยู่บนเวที มันน่าภูมิใจอ่ะทุกคน มัน มันซึ้ง มันจนจุกพูดไม่ออกว่าแบบ ลูกๆทำได้ขนาดนี้เลยเหรอ การเติบโตการพัฒนาของพวกเขา และการทุ่มเทความทุ่มเททุกๆอย่าง มันมันออกมา perfect มากๆอ่ะ คนที่เป็นเป็นคนดูแล คนที่เป็นคนให้โอกาส แล้วพอเห็นความสำเร็จบนเวทีอ่ะ ถึงเป็นแบบนี้ไง นี่คือน้ำตาของน้ำตาของพ่อค่ะ น้ำตาของลูกผู้ชาย น้ำตาของพ่อ น้ำตาของผู้ให้ ที่ภูมิใจ ได้เห็นความสำเร็จและการตอบรับที่ดีมากๆเลย ใครจะมองว่าไม่ดียังไง แต่ผู้ให้คนนี้ได้เห็นถึงความทุ่มเทของทุกๆคน โจทย์ที่ได้รับไม่ได้ง่ายเลยค่ะ และระยะเวลาเป็นแค่ไม่กี่วัน สามสี่ วันไม่เกิน ห้า วัน และพวกเขาทำมันสุดยอดสุดความสามารถมากๆโจทย์ที่ให้ไป เวทีชีวิต แต่ละทีมพวกเขาถ่ายทอดออกมาได้ perfect มากๆค่ะ บอสบิ๊กบอกว่าสิ่งที่แก ต้องการสำหรับการ แสดงในครั้งนี้ละครเวทีชีวิตในครั้งนี้สิ่งที่แกต้องการคือความสามัคคี แกอยากให้ทุกๆคน สามัคคีกัน จับมือกันทีมเวิร์กทำงานกันเป็นทีมทำงานกันเป็นครอบครัวไม่ใช่คนใดคนหนึ่งจะต้องเด่นที่สุดฉันเก่งที่สุดฉันเด่นที่สุดแต่สิ่งที่เขาต้องการในเรื่องเนี้ยทำไมเขาถึงได้มีเวทีชีวิตสองมันคือ เวทีของการ อยู่ร่วมกันและความสามัคคีกัน บอสบิ๊กบอกว่า งบแต่ละทีมได้ไม่เท่ากันใช่ค่ะ แกอยากให้ทุกคนเรียนรู้ว่านั่นคือชีวิตจริงๆอ่ะบางครั้งบางคนอาจจะอาจจะโชคดีแล้ว ได้เงินมีเงินโชคดีมีชีวิตที่ดี เราก็สามารถจะใช้ชีวิตได้ดีมากกว่าคนที่เขาได้งบน้อยหรือมีงบน้อยแต่ทีมที่งบน้อยคุณสามารถบริหารในส่วนตรงนั้นได้หรือเปล่า แต่สิ่งที่บอสบิ๊กสื่อก็คือต่อให้แต่ละคนจะได้งบน้อยงบมากกันขนาดไหนแต่สุดท้ายแล้วทุกคนเท่าเทียมกันเพราะว่าทุกคนมายืนอยู่บนเวทีที่เท่าเทียมกัน นั่นคือความสามัคคีนั่นคือ ความที่ทุกคนจะต้องรู้สึกความเป็นครอบครัวกันเป็นเพื่อนกันไม่ว่าจะเจอกับปัญหาและอุปสรรคมากขนาดไหนทุกคนต้องจับมือกัน บางทีมได้งบเยอะเขาสามารถทำอะไรได้ได้เยอะแยะมากมายแต่บางทีมต่อให้ได้งบน้อยแต่ถ้าเขาสามัคคีกันเขาจะทำโชว์นั้นออกมาได้ดีมากๆ ทีมทีมที่สี่เป็นทีมที่น่าจะได้งบน้อยที่สุดแต่ว่าเขาไม่ได้ไม่ได้ทำการแสดงที่แย่กว่าทีมอื่นที่มีงบเยอะเลย เขาสามารถทำมันออกมาได้ดีมากๆได้ดีเหมือนกับทีมอื่นๆก็เพราะว่าเขาสามัคคีและเขามีใจเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนี่คือสิ่งที่พ่อคนนี้ต้องการค่ะ ไม่ได้ต้องการที่จะให้ทุกคน มาแข่งขันเอา คือแพ้ชนะกันเปล่าค่ะ แต่เวทีชีวิตที่บอสบิ๊กอยากให้มันเกิดและก็อยากเห็นคือความรักความสามัคคี การที่ทุกๆคนจะต้องทำภารกิจตรงนั้น ทั้งทีมไม่ใช่อยากจะเด่นอยู่คนเดียวไม่มีรางวัลของคนที่เด่นคนเดียวแล้วนะคะทิ้งคนอื่นแต่มันคือรางวัลของทีมเวิร์กอะ นั่นค่ะมันคือรางวัลของทีมเวิร์กค่ะ สุดยอดสุดยอดความคิดมากๆเลย นี่ค่ะ น้ำตาที่มันมันหลั่งออกมา มันเป็นมันเป็นน้ำตาที่มาจากความรู้สึกจริงๆ ความรู้สึกที่ตื้นตันและก็ปลื้ม คือเอ่อร้องไห้ไปในช่วงของน้องซีแกรมแล้วนะคะ มาร้องไห้ในช่วงของบอสบิ๊กด้วยคือร้องไห้ตาม มีความรู้สึกว่าถ้าเป็นถ้าเป็นเรานั่งอยู่ตรงนั้นน่ะโอ๊ย ฟ้าพูดไม่ออกสักคำเลย แต่บอสบิ๊กแกพยายามที่จะพูดแล้วนะ แต่พอพอพูดถึงลูกๆ พูดถึงการการทำงานของพวกเขา แล้วพอเห็นมันจบทั้งสี่ทีมไง พูดไม่ออก คือในแต่ละทีมอะหลังจากจบมันจะมีช่วงที่เขาให้คณะกรรมการพูด แล้วก็สุดท้ายก็มาที่บอสบิ๊กพูด ยังไม่มีอารมณ์ในความในความตื้นตัน แล้วก็ซึ้งตรงนั้นแบบอย่างอย่างท่วมท้นไง แต่พอการแสดงทั้งสี่ทีมหมด จบ เราได้เห็นตั้งแต่ตั้งแต่ทีม A ถึงทีม D อ่ะ คือทุกทีม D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  ขอใช้คอนเซปต์จากทีม สี่ ทีม D นะคะ คือ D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  อ่ะ แล้วจะไม่ภูมิใจได้ยังไง มันไม่มีแบบทีมไหนที่ที่ ดีกว่าหรือว่าแย่กว่าเลย ภาพรวมทุกทีมคือดีหมดเลยค่ะ เพราะว่า มันเป็นการแสดงที่ต่างกัน มันไม่ได้บอกว่าโจทย์มาโจทย์มาว่าแสดงเรื่องเดียวกัน โจทย์ก็คือเวทีชีวิตใช่ไหมคะ ดังนั้นแต่ละทีมจะตีเอ่อตีโจทย์ออกมาในแต่ละอารมณ์กัน มันเลยเป็นอารมณ์ที่ต่างกันทั้งสี่ทีม เลยเอ่อดีหมด แล้วคนที่เป็นพ่อเห็นลูกทุกๆคนทำออกมาได้ขนาดนี้ โอ้ย ปลื้มตื้นตัน ตื้นตันใจมากๆ และฟ้าก็เชื่อว่า เอฟ ซี ของโตเกียวมิวสิค เอฟ ซี ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ รู้สึกไม่ต่างกันเลย และยิ่งจะรักผู้ชายคนนี้ ทึ่งผู้ชายคนนี้มากขึ้นไปอีก เด็กหนุ่มอายุ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า แต่ดูสิ่งที่เขาทำสิคะ มันยิ่งใหญ่กว่าอายุเขามากๆเลย ทำเกินไปจริงๆค่ะ เกินราคามากเลย เอาเป็นว่านะคะ เราให้กำลังใจผู้ชายคนนี้ แล้วก็อย่าลืมนะคะ support ผู้ชายคนนี้ตลอดไป แล้วเจอกันใหม่ในคราวหน้า สวัสดีจ้า